ครับผมก็จะมารีวิวเชฟไมเคิลตะเกียบไม่ใช่เชฟแปงผมแม่
เขาเคยเล่นกับเขานะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเซิร์ฟเขา มาดูมันเข้าไหมเข้าเซิร์ฟแล้วกูล็อก แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว อันนี้ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร แต่รู้ว่าอย่างอย่างเดียวก็ going around เราเราไรเรา แล้วเราก็ไป กันที่ผมไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ไปครับ no เฮ้ยเฮ้ยกล่อง มีอะไร ไปครับ ห้องมั่วของข้า no นี่ก็คือ บ้านเขาจนนะครับเซิร์ฟเขาจนนะครับ มีแต่ไฟครับแต่ก็เป็น นี่กับเซิร์ฟผมหลายเท่านะครับ โอ้ no เฮ้ยเอ๊ะ เราเป็นชาวล็อกต้องลงด้วยความสูงนะครับ ชาวล็อก นี่ครับชาวล็อกต้องลงด้วยความสูงนะครับ Going around นี่ เป็นชาวล็อกกันนะครับ ชาวล็อกล็อก อืม no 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 โอ้เจอคนในเซิร์ฟนะครับ ไรเรา It's been round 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 yes พรุ่งนี้ผมก็จะมาเรียแชร์ของผมนะครับ วันนี้จะมารีวิวกันแค่ แค่พอเห็นได้แค่เซิร์ฟนี้เท่านั้นครับ เพื่อนผมชื่อแบงค์นะครับเขาเลิกอ่อนเป็นนานแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้นะครับ